ความวุ่นวายในออฟฟิศและการเฉลยของกาแฟปริศนา เมื่อสมศักดิ์มาถึงออฟฟิศในสภาพกึ่งซอมบี้ ดวงตาปรือ หนังตาหนักอึ้ง เขานั่งฟุบอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ยังไม่เปิดโปรแกรมใด ๆ ด้วยซ้ำ ราวกับจะประท้วงการขาดแคลนคาเฟอีนอย่างสุดกำลัง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิด เฟซบุ๊ก เลื่อนดูฟีดข่าวอย่างไร้จุดหมาย หวังว่าจะมีอะไรมาเบี่ยงเบนความรู้สึกทรมานนี้ได้ หรือไม่ก็ขอให้มีเพื่อนสักคน โพสต์รูปกาแฟร้อนๆมายั่ว เพื่อให้เขาได้แค่จินตนาการถึงรสชาติ มันก็ยังดี เพื่อนร่วมงานคนแรกที่เข้ามาทักทายคือมะลิ แผนกบัญชี ผู้มาพร้อมรอยยิ้มสดใส และเสียงหัวเราะกังวาน ที่ดูจะขัดแย้งกับสภาพของสมศักดิ์อย่างสิ้นเชิง ราวกับเธอเพิ่งดื่มกาแฟไปสามแก้ว ก่อนมาทำงาน และวิ่งมาราธอนมาหนึ่งรอบ แถมยังเต้นแอโรบิกอีกสิบนาทีอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ราวกับแบตเตอรี่ในตัวเธอไม่มีวันหมด และมีพลังงานสำรองไม่จำกัด เป็นอะไรนะสมศักดิ์ ดูหน้าซีดๆนะคะ เหมือนเมื่อคืนไปผจญภัยกับผีปอบมาเลย หรือว่าโดนผีดูดพลังกาแฟไปหมดคะเนี่ย ปกติเห็นสดชื่นกว่านี้นี่นา มะลิเอ่ยแซวพร้อมหัวเราะคิกคัก พลางเดินมาวางกองเอกสารปึกใหญ่ ไว้บนโต๊ะสมศักดิ์จนโต๊ะแทบยุบ พร้อมกับเอกสารที่เขียนว่า เร่งด่วนที่สุดตัวโตโตสีแดงสด กาแฟ กาแฟของขี้หายไปน้องมะลิ ชีวิตพี่ไม่มีความหมายแล้ว สมศักดิ์ตอบด้วยน้ำเสียงโรยแรง ราวกับคนใกล้ตาย กำลังจะหมดลมหายใจ เขาแทบจะร้องขอความเห็นใจจากมะลิ หวังว่าเธอจะมีกาแฟสำรองติดตัวมาบ้าง หรืออย่างน้อยก็วิธีปลุกพลังงานแบบเร่งด่วน เช่น การเต้นระบำหน้าท้อง หรือการวิ่งรอบออฟฟิศ ห้าสิบ รอบด้วยความเร็วแสง อ๋อ กาแฟเหรอคะ มะลิทำท่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งพลางใช้นิ้วเรียวเคาะคางเบาๆ ก่อนจะนึกขึ้นได้พร้อมกับดีดนิ้วเปราะอย่างฉับไว ติ้งนอง เมื่อเช้าพี่มานะเข้ามายืมไปชงค่ะ เห็นบอกว่ากาแฟที่บ้านหมดพอดี แล้ววันนี้เขามีประชุมเช้ากับลูกค้าคนสำคัญที่ต้อง present โปรเจกต์ใหญ่ด้วย เลยรีบๆนะคะ พี่มานะแกก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ชอบยืมของชาวบ้านประจำเลย ไม่เคยซื้อเองสักที แถมยังชอบลืมคืนด้วยนะคะ จนตอนนี้ของในครัวออฟฟิศจะหมดอยู่แล้ว ทั้งกาแฟน้ำตาล ครีมเทียม แก้วกาแฟ